แล้วเสร็จแล้วนั่งที่เดิมนะคะ
แล้วก็มีหลานคุณยาย
คุณแม่พร้อมเลี้ยงใช่ไหม
คุณยายเลี้ยง
อ๋อคุณยายไม่เอาแล้ว
น่า
คุณยายไม่เลี้ยงใครแล้วไม่ไหว
ก
กราบพระกราบพระเลยกราบ
กราบ
แบมือลูก
สาม
กราบสามครั้งแบมือ
ค่ะท่านพนมมือขึ้นนะคะกราบพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะคะ
อ่าเจ้าพิธีดังๆหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังปูเชมะ
พุทธังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเชมะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
ลำดับต่อไปจะมาทำเบญจศีลพร้อมๆกันนะคะ
มยังพันเตวิสุงวิสุงอนาถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุท
น้องได้ถ่ายวิดีโอบ้างป่ะไม่ได้ถ่าย
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆัง
สังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานา